ไปเรื่อยๆค่ะ ขอกินยาบ้าก่อน ไปเรื่อยๆ อ่ะ เจ๊ไล่ อีกเที่ยวอีกเที่ยว ไป ทิศสาม เฮ้ยข้างบนรู้สึกขาสำคัญ สอง สามเร็ว อ่ะเอ๊ะกดไปเท้าไว้นะคะ อ่ะ ไปเท่าที่เราทำได้นะใครเหนื่อยนะคะลดปิดตัวเองลง ค่ะ หก เจ็ด เก้าเรียบ มีคิด ยก ครูแดงไม่ได้โหดนะ ครูบางคนเขาจะเต้นเหนื่อยกว่านี้นะบอกไว้ก่อน อ่ะอ่ะ เฮ้ยหก เจ็ด อ่ะโน้มตัว ก้ม หนึ่ง สองเร็ว สามมา สี่ ฮึบห้า ห้าหก เจ็ด แต่ละคิด หนึ่งกางแขนเลยค่ะ สอง อ่ะสาม สี่ ห้า ห้าหก เจ็ด อ่ะชัดไว้ ชัดนะคะ เดี๋ยวเราจะเต้นแบบ แท็บสี่ ยกเข่าสี่นะ กลับตัวด้วยแบมโบนะคะท่าเดิมเรานั่นแหละแต่เพียงให้กลับ สี่ทิศด้วยแบมโบ ลองดูนะ ด้านหน้าสอง หนึ่งสองสามสี่อ่ะหนึ่งสองสามสี่ยกหนึ่งสองสามสี่แบมโบ แบมโบกลับตัว อ่ะกลับหนึ่ง สองคือ L อ่ะมาใหม่ ไป